Mister LikeStock เป็นการอ่านงบการเงิน เขาจะมีวิธีการซื้อหุ้นให้คมอย่างไรนะคะ คุณเอิญสุริยฉัยค่ะ
ขอเชิญพบกับเทรนเนอร์จากเพจ Mister LikeStock คุณเอิญสุริยฉาย
สวัสดีครับ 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 ขอต้อนรับนะครับสู่ Invest with Yourself นะครับ ผม Mister LikeStock ครับ มีใครเคยรู้จักไหมฮะ Mister LikeStock ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน คือเดี๋ยวแนะนำตัวสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ผม Mister LikeStock ฮะ เป็นเจ้าของหนังสือเล่มส้มๆเล่มนี้ฮะ มีใครมีบ้างไหมฮะ นะครับ ขอบคุณมากนะที่อุดหนุนนะฮะ เล่มนี้ก็เป็นเกี่ยวกับวิธีการอ่านงบการเงินนะครับ ก็สไตล์ลงทุนแนวพื้นฐานนะฮะ เล่มนี้ก็พิมพ์ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เป็นเล่มเดียวที่สีสีทั้งเล่มฮะ แนะนำอีกนิดนึงนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมจะมีคลิปนะฮะ วิธีการอ่านงบการเงินให้นะ เผยแพร่วิธีการความรู้ด้านการอ่านงบการเงินใน YouTube นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผมเพิ่งลงหุ้นตัวหนึ่งไปนะครับ มีใครตามไหมครับว่าเป็นหุ้นตัวไหนฮะ ถูกต้องครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะฮะ ปกติหุ้นทุกตัวที่ผมลงเนี่ยฮะ ไม่อยากจะคุยนะฮะ ว่าขึ้นทุกตัวยกเว้นตัวที่ผมลงล่าสุดเนี่ยแหละฮะ ล้อเล่นนะฮะ เดี๋ยวจริงๆคือเป็นการ เอ่อ ศึกษาการอ่านงบนะครับ มีอะไรติดตามในนี้ได้นะฮะ เอ่อ แนะนำตัวอีกหน่อยก็คือจริงๆผมเนี่ยนะครับ ทำงานประจำนะฮะ เป็นอาจารย์นะครับ อยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ วันๆเนี่ยสอนแต่เรื่องคอมไม่เกี่ยวกับหุ้นเลยนะฮะ หุ้นเนี่ยเป็นงานอดิเรกของผมนะฮะ ก็งานอดิเรกผมก็คือเป็นวิทยากรด้านการลงทุนเกี่ยวกับเน้นเรื่องของงบการเงินนะครับ ชื่อว่า Mister LikeStock นะ ฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะ ปลายปีนี้เป้าว่ายอดไลค์ต้องถึง หนึ่งแสนให้ได้ครับ วันนี้มาก็น่าจะได้หลายร้อยแล้วนะฮะ โอเคฮะ ทำไมถึงมาลงทุนในหุ้นนะ ก็หลายๆท่านเนี่ยตัดสินใจลงทุนหุ้นเนี่ยก็มีความฝัน ฝันว่าอะไรฮะ รวยไหมฮะ จะใครแรกๆก็คิดอย่างนั้นฮะ แต่พอลงทุนไปลงทุนมา แม่งไม่ต้องรวยก็ได้ ขอทุนเท่าเดิมก็พอ นะครับ ใช่ฮะเพราะผมมีความฝันฮะฝันก็คือว่าอยากมีอิสรภาพทางการเงินนะไม่ต้องรวยมากก็ได้ฮะแค่เรามีฝันคือว่าเราอยากทำอะไรที่เราอยากทำหลายท่านมีความฝันว่าอยากทำบางอย่างนะครับ อยากจะทำประโยชน์เพื่อสังคมนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากมีอิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางเวลา เพื่อที่เราได้ทำตามฝันนั้นได้ฮะแต่ความจริงก็คือว่าเมื่อเรามีเงินแล้วฮะเราอาจจะไม่มีอิสรภาพทางด้านการใช้เงินก็ได้นะฮะเพราะว่าเงินนั้นไม่อาจซื้อได้ทุกอย่างหากเมียไม่อนุญาตนะครับนะครับ อิสรภาพทางเงินเงินไม่เท่าอิสรภาพการใช้เงินนะครับอ่าโอเคฮะคราวนี้เมื่อเราลงทุนหุ้นนะฮะเราเคยเจอปัญหาอย่างนี้ไหมฮะมาดูกันว่ามีปัญหาอะไรบ้างครับ หุ้นเนี่ยนะครับเนี่ยคือกราฟหุ้นนะฮะมันก็ขึ้นมาดีๆนะฮะพอขึ้นมาอยากซื้อไหมฮะทำไงฮะซื้อเลยฮะอย่าไปรอครับแหมพอซื้อเสร็จหุ้นเหมือนรู้ว่ามีเราเป็นไงฮะลงฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ทนได้ไหมอ้าวพอไหว สิบเปอร์เซ็นต์ทนได้โอ้จิ๊บจิ๊บบัฟเฟตบอกว่าถ้าขาดทุนนะนะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่ามาเล่นหุ้นอ่าประมาณนี้ผมจำ quote ไม่ได้นะฮะคราวนี้มาดูต่อฮะลงต่อไปเรื่อยฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ทนได้ไหมฮะสบายสบายหลักการของเราง่ายๆฮะไม่ต้องซื้อให้คมไม่ขายไม่ขาดทุนเอานี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้คมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะหลังจากนั้นฮะหุ้นมันขึ้นฮะโอ้มันก็ถึงจุดที่เราจะ happy ละพอขึ้นมาได้สักหน่อยหนึ่งฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์เริ่มเลยฮะอยากขายไม่ต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ฮะเท่าทุนก็อยากขายแล้วฮะติดดอยมาเป็นปีขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เอาสุดท้ายหุ้นไปไหนฮะก็แล้วแต่มันฮะจะไปไหนก็ได้ฮะขึ้นลงต่อได้หมดนะฮะอีกแบบนึงนะฮะเคยเจอแบบนี้ไหมราคาหุ้นคล้ายๆกันฮะขึ้นมาดีๆฮะเราก็ชอบจริงๆเลยหุ้นเคยเป็นไหมฮะหุ้นไม่ขึ้นไม่ซื้อนะครับขึ้นมาดีก็ซื้อฮะมันก็ยังไปต่อให้หน่อยนึงฮะหลังจากนั้นมันก็เริ่มลงใจคอไม่ค่อยดีทำไงดีฮะขายฮะเสร็จแล้วไงต่อฮะใช่ครับเด้งใส่หน้าครับอันนี้อันนี้อันนี้ผมก็เป็นนะฮะใครๆก็เคยเจอเคยเจอหมดแล้วฮะถึงแม้เราไม่สามารถซื้อจุดต่ำสุดได้แต่เราทำไมฮะขายจุดต่ำสุดได้ฮะโหนี่มันสุดยอดแห่งเทคนิคการขายหุ้นให้คมเออผมล้อเล่นนะฮะเดี๋ยวเราจะมีงานซื้อหุ้นซื้อหุ้นให้คมให้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่ธรรมดามากมีใครไม่เคยเจอแบบนี้ไหมฮะเออถ้าไม่มีช่วยมาขึ้นพูดบนเวทีหน่อยนะครับนะครับจริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดาฮะเพราะว่าอะไรครับล้วนทั้งทั้งล้วนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเกิดจากสองตัวฮะความโลภกับความกลัวถูกต้องฮะในตลาดหุ้นเนี่ยฮะมีความโลภกับความกลัวถ้าเรา balance สองสิ่งนี้ได้ฮะการลงทุนของเราก็จะสนุกมากยิ่งขึ้นผลตอบแทนก็จะมากยิ่งขึ้นเราอย่าหวังที่จะทำกำไรแบบพิสดารมากๆเกินไปเราย่อมมีความเสี่ยงมากขึ้นในการลงทุนนะฮะ คราวนี้เราก็มาดูผมให้ดูแล้วอะไรทำให้หุ้นขึ้นนะครับ ผมให้ดูข้อมูลเชิงพื้นฐานนิดนึงนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นการลงทุนในแนวพื้นฐานนะฮะ ผมให้ดูเรื่องของตัวกำไรก่อน บริษัทนี้กำไรรายไตรมาสดีขึ้นไหมฮะ ดีขึ้นนะฮะ ราคาหุ้นควรเป็นไงครับ ใช่ครับ ราคาหุ้นมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะมีสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าไอ้นี่คือบริษัทแรกไม่ได้บอกนะครับบริษัทอะไรนะครับ คือกำไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ราคาหุ้นก็สัมพันธ์อย่างนั้น มาดูอีกบริษัทหนึ่งฮะ กำไรเป็นไงฮะ ลดลงเรื่อยๆนะครับ แทบจะทุกไตรมาสเลยฮะ ราคาหุ้นเป็นไงครับ ไม่ต้องเดาฮะ สัมพันธ์กันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้หุ้นขึ้นในระยะยาวได้คืออะไรฮะ ถูกต้องฮะ กำไรของบริษัทจดทะเบียนนะครับ กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะทำให้หุ้นขึ้นได้ในระยะยาว ไม่ต้องเลือกอะไรที่ซับซ้อนมากฮะ เลือกลงทุนกับบริษัทที่กำไรนะครับ แล้วเราก็จะกำไรไปกับเขา นะฮะ ถ้าเราเลือกบริษัทที่มันขาดทุนเราจะไงฮะ ขาดทุนไปกับเขาใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยต้องเลือกต้องเลือกบริษัทที่ดีก่อนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเล่าคร่าวๆแล้วกันว่า เอ๊ะ แล้วกลไกอะไรที่ทำให้ บริษัทเนี่ยมันมีกำไรได้ แล้วทำไมบริษัทถึงโตขึ้นนะฮะ อันนี้คือจะเป็นเรื่องของงบการเงินธรรมดาง่ายๆ ผมไม่ได้กล่าวอะไรเยอะมาก เอาแค่แบบพอเบื้องต้นแล้วกันนะฮะ เราเคยรู้สมการบัญชีและสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนนะครับ อันนี้คือสมมติกิจการเรานะครับ สมมติผมจะทำร้านมีสองคนนี้ฮะ ชื่อนายขนมกับนายปัง เปิดร้านอะไรดีฮะ แน่นอนฮะ ขนมปังดีกว่าครับ ลงทุนเนี่ยรู้แล้วว่าต้องใช้สินทรัพย์แสนหนึ่งนะครับ นายขนมนายปังเปิดเป๋าตังมาดูฮะ มีคนละสามหมื่นรวมกันเป็นเท่าไหร่ฮะ หกหมื่นโอ้นี่คิดง่ายๆฮะ พอเปิดร้านไหมครับ ทำไงดี ถูกต้องฮะ ดังนั้นเนี่ยสินทรัพย์ที่เราเห็นในบริษัทเนี่ยเกิดจากที่เจ้าของมาลงแล้วก็กู้ อันนี้วันเริ่มต้นในการเปิดร้าน ผ่านไปหนึ่งไตรมาสอ่ะหนึ่งปีนะฮะ ผ่านไปหนึ่งปี บริษัทนะฮะ มีรายได้ หกหมื่นสี่พัน ค่าใช้จ่าย สี่หมื่นสี่พัน มีกำไรไหมครับ มีถูกต้องไหมฮะ กำไรเท่าไหร่เอ่ย สองหมื่น บาท ไอ้กำไร สองหมื่น บาทเหล่านี้แหละ มันทำให้บริษัทนั้นมีสินทรัพย์มากขึ้น มีเงินสดมากขึ้น ฝั่งขวาอะไรเพิ่มขึ้นฮะ เขาเรียกว่าส่วนของ อ่า ส่วนของเจ้าของหรือทุน หรือว่ากำไรสะสมเพิ่มขึ้น สิ่งที่เราเห็นก็คืออะไรฮะ ไซส์ของบริษัทตอนต้นปีกับปลายปีเท่ากันไหมครับ ใครใหญ่กว่า ปลายปีใหญ่กว่า ดังนั้นเนี่ยบริษัทที่มันเจริญเติบโตขึ้น มูลค่ากิจการควรจะมากขึ้นไหมครับ มากขึ้น พอมันมากขึ้น ราคาหุ้นควรจะ ถูกต้องฮะ ในระยะยาวนะฮะ ถ้าเกิดว่าหุ้นธุรกิจที่ดีนะฮะ มูลค่ากิจการมากขึ้นแน่นอนครับ ยังไงกำไรก็มากขึ้นแน่นอนนะครับ อันนี้เรารู้ที่มาแล้วว่าบริษัทที่เราจะลงทุนและกำไรเนี่ย หรือว่ากำไรจากราคาหุ้นเนี่ยมีที่มายังไง ต่อไปนี้ฮะ นะครับ เราจะไปหาเทคนิคที่จะทำซื้อหุ้นให้คม สาม เทคนิคง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องเก่งอะไรมากมายนะครับ แค่ใช้การสังเกตนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างฮะ หนึ่งฮะ ซื้อกิจการที่เก่ง เก่งหมายความว่าไงฮะ ทำกำไรได้ ถูกต้องไหมฮะ มีกำไรเติบโตไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับ แล้วเราจะไปหาหุ้นพวกนี้ได้จากไหนฮะ จากจากบทวิเคราะห์ไหมฮะ ลอกเพื่อนไหมฮะนะครับ เมื่อกี้เราก็มีหลายเทคนิคมาแล้วนะฮะ จริงๆแล้วนะฮะ คนทั่วไปก็สามารถหาหุ้นพวกนี้ได้ง่ายๆ นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆฮะ อย่างเวลาทุกท่านไปใช้ สินค้าตัวหนึ่งเฮ้ยดีมากเลย น่าจะขายดี หุ้นน่าจะขึ้นไหมฮะ ไปใช้โรงงาน ไปใช้บริการโรงแรมหนึ่งคนมาเต็มเลย ไปเข้าร้านค้าปลีกร้านหนึ่งคนเข้าเพียบเลย น่าจะกำไรดีไหมฮะ น่าจะดี ถูกต้องฮะ ดังนั้นเนี่ยเราคนทั่วไปนะฮะ สามารถเจอหุ้นพวกนี้ พูดตามตรงนะฮะ ก่อนนักวิเคราะห์อีก นะครับ เราสามารถพบเจอได้ตามหุ้นทั่วๆไปในชีวิตประจำวันเรานะครับ อยากเอาล่าสุดง่ายๆ มีรายการทีวีรายการหนึ่งที่ ใส่หน้ากากมาร้องเพลง อ่า มี มีหุ้นในตลาดไหมฮะ เอาผมไม่ได้บอกว่าหุ้นเขาจะยังไงนะ นี่แค่ยกตัวอย่างรายการเฉยๆนะฮะ รายการคนดูเยอะไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยค่าโฆษณาเป็นไงฮะ แพง ซีซั่นหนึ่งไม่เป็นไร ออกมาแล้ว ซีซั่นสองแพงกว่าซีซั่นหนึ่งไหมฮะ แพงกว่าแน่นอนนะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถพอรู้ล่วงหน้าได้ฮะ ว่าธุรกิจอะไรมันจะดี ถูกต้องไหมฮะ ผ่านจากชีวิตประจำวันเรา เราใช้อะไร เราพบเห็นอะไร ค่อยๆสังเกตครับ เราจะเจอหุ้นพวกนั้นครับ อันนี้เทคนิคแรกฮะ เทคนิคที่สองคือนะฮะ ดีไอ้เก่งแล้วต้องดีด้วยฮะ กิจการต้องดีด้วย นอกจากทำมาหากินเก่งแล้วฮะ ต้องดีด้วย อ่ะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง กิจการที่ดีเอาง่ายๆนะ ผมให้อยู่สามหลักง่ายๆของกิจการที่ดี หนึ่งครับ ขายของที่คนอยากได้ นะฮะ หรือให้บริการอะไรที่ยังอยู่ในเขาเรียกว่าเทรนด์ของผู้บริโภคนะครับ ก่อนที่จะมีสมาร์ทโฟน ท่านจำมือถือยี่ห้อหนึ่งได้ไหมฮะ ที่มีรหัส สามสามหนึ่งศูนย์ เออไม่ได้บอกชื่อนะ เดี๋ยวไปว่าเขานะฮะ ตอนนี้เป็นไงฮะ เรียบร้อยฮะนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อทุกคนเปลี่ยนมาใช้เป็นสมาร์ทโฟนกันหมด ของเดิมคนใช้ไหมฮะ ไม่ค่อยใช้แล้วนะครับทำให้กิจการเนี่ยนะครับรายได้ลดลง ดังนั้นการที่เราจะซื้อหุ้นก็เหมือนว่าเราต้องฝากเขาไปทำงาน เราต้องเลือกกิจการที่ขายของที่คนยังใช้นะครับ คราวนี้ต้องมาคิดต่อว่าแล้วโครงสร้างประชากรของประเทศเราจะเป็นไง แก่ขึ้นไหมฮะ ถูกต้องไหมฮะ แล้วต้องมาคิดต่อว่าแล้วอะไรจะได้ประโยชน์จากโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนไป ลักษณะเมืองที่เปลี่ยนไป รายได้ของประชากรที่เปลี่ยนไปนะครับ คนจะใช้อะไรมากขึ้นในอนาคต อันนี้คืออย่างง่ายเราก็พอรู้ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วนะครับ ต่อมาที่สำคัญต่อมาคือต้องเป็นกิจการที่เข้าใจง่าย ถ้าเราไปลงทุนกิจการที่ซับซ้อนเกินไป เราไม่เข้าใจเขาว่ารายได้เขาจะมาจากไหน ต้นทุนมีความผันผวนไหม คำถามคือแล้วเราจะกะได้ไหมว่ากำไรกิจการจะมากหรือจะน้อย ตอบยากมากเลยถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราเลือกกิจการที่เราพอเข้าใจก่อน เราอาจจะทำงานใน field หนึ่งนะครับ ในสาขาอาชีพหนึ่ง เราก็มีความได้เปรียบที่ว่าเราอาจจะเข้าใจในกิจการนั้นค่อนข้างมาก เราก็จะเลือกในกิจการนั้นก่อนก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้ที่เราเข้าใจนะครับ ถัดมาครับ ผู้บริหารที่ได้ใจเรา อ่า ผู้บริหารที่ได้ใจเรา เอาคิดง่ายๆ หลัก common sense สมมุตินะท่านทำงานบริษัทเอกชน ถ้าท่านโกงบริษัทได้ ท่านโกงไหม คิดในใจไม่ต้องตอบก็ได้ฮะ เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นยังไงนะฮะ คิดในใจ ผู้บริหารก็เช่นเดียวกันฮะ ถ้าสมมติแล้วกันนะ เราไม่ได้บอกว่าใครดีหรือไม่ดีนะครับ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นนะฮะ เราต้องเลือกผู้บริหารที่ได้ใจเราหมายความว่าหนึ่งฮะ มีความซื่อสัตย์ บางครั้งก็ตอบยากว่าซื่อสัตย์ไหม สิ่งที่ผมมักจะดูคือว่าเขาถือหุ้นบริษัทตัวเองเยอะไหม ถูกต้องไหม ถ้าเขาถือเยอะเขาอยากจะโกงบริษัทตัวเองไหมฮะ ไม่ค่อยอ่ะ เพราะเขาถือหุ้นในกิจการเยอะ เปรียบเสมือนว่าเขาเนี่ยนะเป็นเจ้าของกิจการ เงินในนั้นก็คือเงินเขา ตั้งใจทำมาหากินดีกว่า ถัดมาก็คือว่าผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ พาองค์กรไปสู่จุดที่สำเร็จได้ อันนี้แหละฮะคือผู้บริหารที่ได้ใจเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกกิจการที่ทั้งขายของคนอยากได้นะครับ กิจการเข้าใจง่าย แล้วก็ผู้บริหารที่ได้ใจเรานะฮะ ถัดมาเทคนิคที่สามฮะนะครับ จำสองเทคนิคแรกได้ไหมฮะ มีอะไรบ้างครับ บริษัทที่เก่งแล้วอีกฮะ ดี อันที่สามเนี่ยจะเป็นตัวกำกับว่าแล้วเราจะซื้อไหมนะครับ เขาเรียกว่าซื้อในราคาที่เหมาะสมนะฮะ ถ้าเราเจอธุรกิจที่ดี แต่ซื้อมาแพงเกินไป เกิดอะไรขึ้นฮะ นะครับ เราก็ได้ไปเที่ยววิว ไปเที่ยวไหนฮะ ดอย ช่วงนี้ร้อนไหมฮะ อยากพักผ่อนไหมฮะ อยากไปที่เย็นๆไหมฮะ ไม่ค่อยนะครับ อันนี้เพื่อนผมฮะ ตอนเล่นหุ้นก็อยู่บ้านดีๆฮะ หลังจากลงทุนหุ้นก็ได้ไปเยือนอากาศหนาว นะครับ ใช่ฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องซื้อหุ้นมาในราคาเหมาะสม คำถามคือเราไม่ได้นักวิเคราะห์ แล้วเราจะไปรู้ได้ไง บางครั้งเราไม่ได้ติดตามหุ้นใกล้ชิดขนาดนั้น มันมีวิธีง่ายๆให้นะ ดังนั้นเนี่ยหุ้นที่ดีกับการลงทุนที่ดีนะครับ ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะฮะ ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะครับ อ่ะมาดู ผมให้ดูบริษัทนี้ก่อน ไม่ได้บอกว่าหุ้นอะไร รายได้เติบโตดีไหมครับ กำไรดีไหมครับ ดี ราคาหุ้นควรเป็นไงฮะ ใช่ฮะ ในระยะยาวราคาหุ้นควรต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะฮะ เพียงแต่ว่าก่อนที่ผมจะอธิบายกราฟถัดไป ผมขออนุญาตอธิบายนี้ก่อน อันนี้คือตามหลักสถิติ นะฮะ หมายความว่าหุ้นมันจะมีความผันผวน ก็คือขึ้นขึ้นลงลงนั่นแหละ เพียงแต่ว่าความผันผวนของมันโดยส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในช่วงนี้ นะครับ เขาเรียกว่า สอง เอส ดี แล้วกันนะ ผมเรียกง่ายๆ อยู่ในช่วงกรอบสีส้มแล้วกันครับ จะได้ไม่ต้องศัพท์วิชาการมาก มันอยู่ในช่วงกรอบสีส้มประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะมีช่วงที่แพงกับช่วงที่ถูก เราควรซื้อหุ้นในช่วงที่ไหนฮะ ถูกฮะ แต่ความเป็นจริงเราซื้อตอนไหนฮะ ถูกต้องฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้คือราคาหุ้นตัวเมื่อสักครู่ฮะ อันนี้แต่ผมปรับเป็นค่า พี อี พี อี สูงแปลว่าไงฮะ ด้านบน ด้านบนสูงนี่แปลว่าแพงนะฮะ แปลว่าหุ้นซื้อมาในราคาแพง พี ด้านล่างแปลว่าอะไรฮะ ถูกนะครับ หุ้นตัวเดิมฮะ มันมีช่วงถูกช่วงแพงของมันนะฮะ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะอยู่ในช่วงแต่ สอง เอส ดี บวกลบนะครับ อยู่ในนั้น มันจะมีช่วงที่ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ เราอยากซื้อช่วงไหนฮะ ใครๆก็อยากซื้อช่วงสามฮะ แต่ความเป็นจริงเราซัดกันตอนไหนฮะ หนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่าการที่เรารอช่วงสามเกิดอะไรขึ้น หุ้นมันจะค่อยๆลง พอหุ้นลงเนี่ยทำใจซื้อได้ไหม ทำใจซื้อไม่ได้ หุ้นลงแปลว่าอะไร น่าจะลงต่อ แล้วหุ้นขึ้นนะ เออ น่าจะขึ้นต่อ สุดท้ายเป็นไงครับ ได้ไปเที่ยวฮะ นะครับ อย่าเรียกว่าติดดอยฮะ ได้เขาเรียกว่าได้ไปเที่ยวนะฮะ สิ่งที่มักทำได้ในการลงทุนคืออย่างนี้ฮะ ทนดอยแล้วคอยดวง ถนัดไหมฮะ โอ้ ถนัดเลย ซื้อมาแล้วไม่ขายไม่ขาดทุน อดทนได้ แปลกไหมฮะ เราอดทนดอยได้ แต่เราอดทนซื้อหุ้นไม่ค่อยได้ ผมว่าจริงไหม นะ ดังนั้นแต่สิ่งที่ทำได้ยากคืออะไรฮะ รอคอยกับทนรวย บางคนก็ถือว่าจังหวะดีนะฮะ ซื้อหุ้นได้แล้ว แต่เป็นไงฮะ ขายอะไรฮะ ขายหมูฮะ นะครับ เพราะว่าเราอดทนรวยไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยฮะ ดังนั้นนะฮะ การลงทุนจึงต้องทำสิ่งที่มันค่อนข้างฝืนความรู้สึกอยู่บ้าง ตอนหุ้นลงเนี่ย เรามักจะเชื่อมโยงกับความคิดในสมองเราว่าหุ้นต้องลงต่อ นะครับ ถูกต้องไหมฮะ แต่ตอนหุ้นลงเนี่ยนะครับ ผมถามจริงๆ ความคุ้มค่าในการซื้อหุ้นเพิ่มขึ้นไหมฮะ เพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเราคิดถึงว่าสมมุติเงินปันผลที่เราจะได้ต่อหุ้นหรือว่า dividend yield เนี่ย หุ้นยิ่งลง yield ยิ่งได้เยอะไหมฮะ เยอะ ถูกต้องไหมหมายความว่าความคุ้มค่าในเงินปันผลก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ สมมุติหุ้นปันผล ห้า บาทต่อหุ้น คุณซื้อมาร้อยหนึ่งกับซื้อมา แปดสิบ ยิวเท่ากันไหม ไม่เท่า ใครถูกกว่า แปดสิบ ถูกกว่า ดังนั้นเราชอบหุ้นลงไหมฮะ ชอบไหมฮะ ชอบสินะฮะ ถ้ายังไม่ได้ซื้อหุ้น นะครับ ถ้ายังไม่ซื้อหุ้นเราจะชอบมาก เพราะว่าอะไร ยิ่งหุ้นลงความคุ้มค่ายิ่งมากขึ้น ไม่ต้องไปยากขนาดนั้นฮะ ในเท่าที่ผมอยู่ตลาดหลักทรัพย์มานะฮะ ปีปีหนึ่งจะมีประมาณ สอง จังหวะ โดยประมาณนะฮะ ไม่ได้ต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปนะ สอง จังหวะให้เราซื้อหุ้น คือมันจะเป็นช่วงที่มันถูกกว่าช่วงปกติ ถามว่ารู้ได้ไง ถามเพื่อน ดู Facebook ถ้าคนโอดครวญกันมาก โอ้ช่วงนี้หุ้นแดงมากเลย เตรียมตัวฮะ รอซื้อได้แล้วฮะ แต่ถ้าเราดู Facebook เพื่อนมันไปกินซูชิ มันโชว์เขียวๆ ช่วงนี้ทำไงฮะ รอก่อนฮะ รอก่อน เดี๋ยวมันจะมีช่วงแดงๆ ช่วงตื่นเต้น ช่วงอะไรเงี้ย ให้ซื้อ แต่พอถึงช่วงนั้นจริงเราต้องทำไงฮะ ซื้อนะฮะ ไม่ใช่ขายนะครับ หุ้นลงมา เฮ้ย แม่งตกใจเหมือนกัน ขายด้วยไปเลย อันนี้ไม่ใช่ฮะ ต้องซื้อ แต่ต้องผ่านจากการเลือกสองข้อแรกมาก่อนนะฮะ กิจการที่เก่ง แล้วก็กิจการ ที่ดี ถือในระยะยาวฮะ ยังไงได้กำไรแน่นอนนะครับ เชื่อผมเถอะนะฮะ ดังนั้นเนี่ย สามเทคนิคการซื้อให้คม ซื้อหุ้นให้คมก็คือ หนึ่งฮะ เลือกกิจการที่เก่งก่อนนะครับ สองฮะ เลือกกิจการที่ดี สามฮะ ที่สำคัญมากฮะ ซื้อมาในราคาเหมาะสม หุ้นแพงเกินไปนะฮะ ไม่ใช่การลงทุนที่ดีนะครับ ต่อให้กิจการดีแค่ไหนก็ตามนะครับ โอเคฮะ ใกล้จบละ ถ้าเปรียบเหมือนการลงทุนเหมือนการเดินทาง เราทุกคนเนี่ยอยากจะไปถึงจุดเป้าหมายให้เร็วที่สุด ถูกต้องไหมฮะ เพียงแต่ว่าการทำอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเคร่งเครียดเกินไป จริงๆแล้วเนี่ยเราอย่าลืมนะฮะว่าระหว่างทางเนี่ยมันยังมีสิ่งสวยๆงามๆอยู่ระหว่างทางของเรานะฮะ ดังนั้นแล้วการเดินทางของเราเนี่ยความสุขของเราไม่ได้อยู่แค่การถึงจุดเป้าหมายให้เร็ว แต่ความสุขของเราคือความสุขระหว่างการเดินทางนะครับ เรายังมีครอบครัวยังมีเพื่อนยังมีพันธมิตรต่างๆที่คอยอยู่กับเรานะฮะ ในวันที่ความสำเร็จเขาก็อยู่กับเรา ในวันที่เราติดดอยเขาก็ต้มมาม่าให้เรากิน นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญคือมุ่งมั่นตั้งใจไปถึงเป้าหมาย แต่อย่าลืมความสุขระหว่างทางนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณเอิญสุริยฉายนะคะ เจ้าของเพจ Mister LikeStock ค่ะ
นะครับเพจนี้
เมื่อกี้ใบ้หุ้นไว้ไปบ้างหรือเปล่าคะ
มีในเพจฮะไปดูแล้วกันนะครับ
<laughs> มีในเพจนะคะ ยอดไลค์เท่าไหร่นะคะ ปีนี้
เอ่อณปีนี้จะสามสี่หมื่นปลายปีกะว่าสักแสนหนึ่ง
หนึ่งแสนนะคะ ช่วยไลค์เพจพี่เขาด้วย
งานนี้ก็กะว่าจะได้สักหลายไลค์แล้ว
ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ เราก็พบกับบล็อกเกอร์ไปสามท่านแล้วนะคะที่มา